ในที่สุดผมก็ได้ลอง Test Drive Mini ครั้งแรกในชีวิตหลังจากที่ผมชอบดีไซน์ของรถมินิมานาน วันนี้ได้ Test Drive รุ่นที่ถูกที่สุด ก็คือ mini se electric เป็นรถไฟฟ้ามินิที่ผลิตและก็ประกอบในประเทศจีน ราคาเพียง 1.69 ล้านบาท เล่นปาหีด้วยการต้องซื้อนู่นซื้อนี่อีก 3-4 หมื่น รวมค่าประกันอีก 40,000 เป็นอย่างต่ำ เบ็ดเสร็จแล้วก็1.7 ล้าน up ซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะ ยังคงดูดีมีชาติตระกูล ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่รถหรู มันเป็นแค่รถระดับกลาง แต่เผอิญอะไรก็ตามเนี่ยที่มันอยู่แถวยุโรป ถ้ามันนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของหรูทันที ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้นำเข้ามาจากจีน และราคาถูกมากเมื่อเทียบกับมินิก่อนหน้านี้ที่ยังไงก็เริ่มต้น 2 ล้านปลายๆเป็นอย่างต่ำ มันก็ยังดูดี แล้วมีฟังก์ชันที่น่าสนใจมากมาย เป็นลูกเล่น เป็นกิมมิคหน้าจอนู่นนี่นั่นทั้งหลาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปดูช่องอื่นนะ ไม่ต้องมาดูช่องนี้ เพราะผมไม่ได้ตั้งใจมารีวิวเรื่องนี้ วันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปรีวิวด้วยซ้ำ ผมต้องการมาสัมผัส feeling ในการขับขี่อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าแฟนผมเนี่ยชอบมินิมาก และผมก็อยากรู้ว่าเขาจะขับไหวไหมถ้าในอนาคตต้องซื้อมันมา และสิ่งที่ผมได้รับคือประสบการณ์การขับขี่ที่สุดแสนจะอัปรีนะเกินพรรณนา ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมขับรถเองและผมเวียนหัวเอง ผมรู้สึกถึงความกระแทกกระเทือนกระด้าง ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของถนน เหมือนกับว่ามันส่งผ่านมาโดยตรงที่รถ เหมือนกับว่านั่งอยู่ใกล้พื้นถนนมาก ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้น ซึ่งรู้ไว้ว่านี่คือจุดขายนะ เป็น character ที่เขาบอกว่ามันเหมือนกับการขับรถโกคาร์ท คนที่ซื้อมินิก็จะชอบสิ่งเหล่านี้ ผมก็ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วผมก็รู้มาว่ารุ่นนี้เนี่ยที่เป็นรุ่น electric หรือว่ารุ่น SE เนี่ยเป็นรุ่นไฟฟ้า มันจะมีความนิ่มนวลต่างจากมินิทั่วๆไป มีการปรับให้ความกระด้างน้อยลงแล้ว แต่เมื่อผมขับเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่สไตล์ผม เพราะว่าผมชอบรถที่ขับขี่นุ่มนวล คือผมเนี่ยขับออฟโรดมานานมากแล้วนะ เกือบ 20 ปีแล้ว เกินพอแล้ว ผมต้องการอะไรที่นิ่มนวล เหมือนกับนั่งเบนซ์ S-Class แล้วก็ใช้ถุงลมเป็นโช้คอะไรประมาณนั้นน่ะ ดังนั้นผมจึงฟันธงได้เลยว่ามินิไม่เหมาะทั้งกับผมแล้วก็กับภรรเมีย แต่คนที่สนใจนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองมา test drive ได้ ติดต่อน้องสเนลเบอร์โทรนี้ได้เลยนะ เซลล์ที่บาร์เซโลนาออโต้เนี่ยที่เชียงใหม่นี่แหละ ส่วนคนที่สนใจมินิแต่ยังไม่มีปัญญาซื้อนะ ผมแนะนำนะ รถทางด้านซ้ายมือในรูปเนี่ย มาจากจีนเหมือนกันนะ Made in China lumin changan lumin คุณเห็นไหมว่าดีไซน์มันเหมือนกับเป็นลูกเมียน้อยเลย คือเหมือนคลานตามกันมานะ ไม่รู้ใครก๊อปใคร ถึงแม้ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน คือด้านหลังของ changan lumin เนี่ยจะออกแนวกลมๆ หวานๆ แต่ว่าถ้าเป็น mini se electric เนี่ยจะคล้ายกับ Suzuki Swift ซึ่ง changan lumin ราคา 4.79 แสนบาท แต่ mini se 1.69 ล้านบาท ดังนั้นถ้าไม่มีปัญญาซื้อนะ ผมแนะนำง่ายที่สุดไปซื้อ changan lumin วิ่งได้น้อยกว่าประมาณ 100 กิโล แล้วคุณไปเอากระจังด้านหน้าเนี่ยออกซะ แล้วสั่งให้ร้านผลิตขึ้นมาใหม่ นี่ถือว่าชี้ช่องทางทำมาหาแดกเลยนะ รับรองขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนเลย ทำประมาณนี้นะ จะเป็นไฟเบอร์ เป็นพลาสติก ABS อะไรก็ตามแต่ ส่วนด้านหลังทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละ ผมคิดว่าด้านหลังของน้องง่วงlumin เนี่ยยังดูเหมือนมินิมากกว่ามินิของจริงรุ่นปัจจุบันด้วยซ้ำไป รับรองทำตามนี้คุณก็จะได้รถที่ดูคล้ายมินิในราคาถูกกว่า 4 เท่า แล้วขับเนี่ยนุ่มนวลกว่า ขับแล้วไม่รู้สึกกระด้างมากมายนัก แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการรถที่ขับแล้วเหมือนโกคาร์ท ไปมินิเลยนะ 1.69 ล้านบาท โอเคนะ เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ
โอตี มึงเจอกูแน่
I am your father.
ชื่ออะไรอะ หมาขับรถเหรอเนี่ย เชี่ย